อันนี้ผมไม่ได้ test ควันดำเองนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ขนส่ง เป็นผู้ test เองเลยนะฮะ ลองดู ควันไม่มีดำ เครื่องฟิตฟิต เหมือนเดิม สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้ว ผมพอใจรถบ้านนะครับ วันนี้ มีรถกระบะ All New 4 ประตู สวยๆ 1 คัน มานำเสนอทุกๆท่านนะฮะ คันนี้ เป็นรถสวยพร้อมใช้งานเดิมๆอีกคันนะฮะ คันนี้จะเป็น All New Isuzu D-Max นะฮะ ปี 2013 นะครับ เป็นตัว Highlander 4 ประตู เครื่องยนต์ 2,500 cc VGS Turbo นะครับ เป็นตัว Z นะฮะ สีดำหล่อๆ สวยๆ เดิมๆ นะฮะ มาดูรอบๆคันกันก่อน นะครับ คันนี้ ผมบอกได้เลยว่า พร้อมใช้งานสุดๆ นะ ปกติแล้วรถทุกคันเนี่ยผมจะ สตาร์ทเครื่องแล้วก็เหยียบให้ดูว่ามีควันไหม คันนี้นี่ เป็นหนึ่งคันที่ ผมแทบจะไม่ต้องลองเองเลย เพราะว่า ผมไป ตรวจแล้วก็โอนเข้าชื่อผมนะครับ ไปตรวจโอนที่ขนส่ง ขนส่งเขา test ให้เรียบร้อยนะฮะ เหยียบ เร่งเครื่องตรวจสอบควันนะครับ เป็นมาตรฐานของขนส่งนะ ทุกวันนี้เข้มงวดมาก แต่คันนี้ก็ ผ่านมาได้แบบชิวๆนะ ผมมีคลิปที่ถ่ายไว้ด้วย เดี๋ยวลองไปดูได้เลย อันนี้ผมไม่ได้ test ควันดำเองนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ขนส่ง เป็นผู้ test เองเลยนะฮะ ลองดู ควันไม่มีดำ เครื่องฟิตฟิต เหมือนเดิม แต่ยังไงนะครับ ผมก็จะสตาร์ทเครื่องแล้วก็เร่งเครื่องให้ดูอีกครั้งเหมือนเดิมนะ แล้วก็ให้ชมโครงสร้าง รอบๆคัน อีกครั้ง นะครับ อันนี้ถ่ายให้ดูรอบๆคันกันก่อนนะฮะ แค่จะบอกว่า คันนี้ได้ผ่านการ ตรวจสอบจากกรมขนส่งกลางนะครับ ขนส่งจตุจักรมาเรียบร้อยแล้ว ผ่านฉลุย โอนได้ 100% รับประกันการโอนแน่นอน นะฮะ โอเคเป็นปี 13 นะครับ All New ปี 13 4 ประตู เครื่อง 2005 VGS นะครับ สวยๆ เดิมๆ ราคาถูกๆ ไม่ข้าม 3 นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายใน คันนี้ สวยๆ สะอาดสะอาดนะ รถเป็นป้ายแดงมือเดียวนะครับ รถเป็นคุณผู้หญิงใช้งานนะดูจากสีเบาะได้อันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังหุ้มมาใหม่นะครับ แต่เขาเจ้าของเดิมเขาหุ้มมานานแล้วล่ะเพราะว่าเบาะก็ หนังก็มีการยับจากการใช้งานเป็นเรื่องปกติแต่ว่าไม่มีขาดไม่มีฉีกนะครับ ให้ดูชัดเจน เบาะไม่มีขาดไม่มีฉีกแต่ว่าสีมันก็จะ หวานเย็นนิดนึงนะฮะเพราะว่าเป็นรถคุณผู้หญิงใช้งานแต่ภายในสะอาดเรียบร้อยมาก นะครับ มาดูนี่เอกสารสำคัญนะครับ เล่ม รถเดิมเป็นจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วผมก็ย้ายเข้ามาใช้ในกรุงเทพนะครับผ่านการตรวจสอบมาเรียบร้อยนะฮะเป็นรถมือเดียวนะครับ กุญแจรีโมทมีให้ชุดคู่มือครบเดิมๆพรบ ต่อมาให้แล้วนะครับ ภาษีนี่ผมเพิ่งต่อให้เต็มปีเลยหมด8พฤษภาคม2569ปีหน้านะครับ ใช้กันยาวๆนะฮะ เอกสารครบพร้อมโอนดูคอนโซลนะครับ นี่ คอนโซลไม่มีแตกหักหน้าจอเดิมจากโรงงานนะครับหน้าจอตัวนี้สามารถ ต่อบลูทูธได้รับสายโทรศัพท์ได้นะครับ คอนโซลไม่มีแตกหักนะ พวงมาลัยไม่มีถลอกนะครับเดิมๆและคันนี้เลขไมล์ น้อยมากนะอาจจะผมเสียบกุญแจให้ดูเลขไมล์ สำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับณปัจจุบันอยู่ที่ 130,884 กิโลเมตรนะฮะ รถปี 2013 นะครับอายุรถประมาณ 12 ปี เลขไมล์ 130,000 นี่ตกปีละหมื่นกว่าโลใช้งานตกปีละหมื่นกว่าโลถือว่าน้อยมากๆนะครับ นี่หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนจากโรงงานมีกล้องถอยนะเดี๋ยวผมใส่เกียร์ถอยให้ดู นะกล้องถอย นะครับจอมันอาจจะเริ่มเลือนลางเพราะว่าโดยอายุของเขานะครับ12 ปีก็เลือนลางตามอายุแต่ว่า ก็ยังใช้งานได้นะฮะ ยังใช้งานได้กล้องถอยก็เป็นกล้องเดิมโรงงานนะครับ เป็นตัว Z นะครับ ตัว Z DDI VGS 136 แรงม้าตัวนี้ นะฮะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ โอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูโครงสร้างตัวถังนะครับห้องโดยสารด้านหน้าช่วงล่างนะครับทั้งหมดของตัวรถแล้วก็เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันอีกครั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับโอเคครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วจะให้ทุกท่านได้ดูในส่วนของโครงสร้างทุกจุดนะฮะเรามาเริ่มกันที่ห้องโดยสารกันก่อนเลย นะครับ ตรงนี้นะฮะผมถ่ายให้ดูทุกคันนะครับ เป็นอาร์คประตูฝั่งคนขับนะครับผมให้ดู ทุกจุดช้าๆนะครับเหลี่ยมสันเม็ด อาร์คเดิมๆโรงงานเป็นแบบนี้นะครับ ใครมาซื้อคันนี้ไปได้รถเดิมๆก็จะได้โครงสร้างเดิมๆของโรงงานนะฮะดูเหลี่ยมสันไม่มี รอยโป๊สีไม่มีรอยซ่อมนะครับ ดูที่ ด้านหลัง นะฮะ นี่ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับของประตูหลังเดิมๆทั้งหมด เหลี่ยมสันเดิมหมดนะครับ น็อตประตูนะครับนี่น็อตประตู ถ่ายให้เห็นชัดๆไม่มีรอยถอดน็อตไม่ขยับนะครับ น็อตไม่ขยับน็อตประตูไม่ขยับมี สติกเกอร์ความดันลมยางตรงนี้เป็นสติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะครับดูตรงกรประตูเห็นไหมฮะตรงกรประตู ไม่เคยมีการถอดรอย mark ต่างๆอยู่ครบทั้งหมด นะฮะมีแต่ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นก็ตามอายุการใช้งานเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างว่าจะเดิมๆไหม ห้องเครื่องนี้เปิดไว้แล้วเดี๋ยวเรามาชมกัน นะครับ มาดูที่อาร์คของฝั่งผู้โดยสารกันบ้าง เดิมๆเนียนๆสวยๆดูเหลี่ยมดูสันไม่มีรอยโป๊สีแต่อย่างใด นะครับไม่มีการซ่อม ของเดิมอยู่ครบทั้งหมด นะฮะ รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม นะฮะแน่ๆ รับประกัน 100% นี่ดู ชัดๆนะครับ เม็ดอาร์คสวยๆน็อตประตู เดิมๆไม่มีรอยถอดน็อตไม่ขยับนะครับ กลอนประตูฝั่งนี้เหมือนกันเลยนะครับ จุด mark ยังเป็นจุด mark เดิมโรงงานอยู่ นะฮะ ของเดิมทั้งหมด นะครับ ไม่มีการพลิกคว่ำแน่นอนนะครับเม็ดอาร์คเดิมไม่เคยมีการซ่อม ทีนี้ เรามาดูในส่วนที่สำคัญมากๆนั่นก็คือ โครงสร้างห้องโดยสารแล้วก็เครื่องยนต์นะครับ โอเคเรามาเริ่มดูจากเครื่องยนต์กันก่อน เครื่องยนต์เป็น 2,500 cc DDI VGS Turbo นะครับเครื่อง 2,500 นะเกียร์ธรรมดา 5 สปีดผมให้ดู หลังเครื่องนะครับอันนี้คือสภาพเดิมๆนะฮะ เครื่องไม่เยิ้มนะครับตัว EGR ยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีการดัดแปลงเครื่องยนต์แต่อย่างใด นะครับ ผมให้ดูฝั่งนี้บ้างส่องเข้าไปลึกๆนะครับนี่ผมพยายามส่องเข้าไปให้ดูลึกๆชัดๆนะครับหลังด้านฝาเครื่องอะไรพวกนี้ เนี่ยแล้วก็ส่องเข้าไปถึงชุดเกียร์ด้านใต้นะครับ ไม่มีน้ำมันหยดเยิ้มนะ เดิมๆเลยเครื่องดีมากคันนี้ผ่านการตรวจสอบจากกรมขนส่งมาแล้วนะครับ รับประกันว่าเครื่องพร้อมใช้งานฟิตดีแน่นอนทีนี้เรามาดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับเริ่มจากฝากระโปรงก่อน ตัวนี้จะเป็นน็อตฝากระโปรง เดิมๆเลยดูถึงน็อตด้านใน ให้ดูชัดๆสองฝั่งนะครับ นี่ ดูถึงน็อตด้านในเลย เดิมๆไม่มีขันไม่มีไข ไม่เคยถอดแล้วก็ดู ตะเข็บฝานะครับ ชัดๆนะฮะเนี่ย พวก ตะเข็บฝากระโปรงรอย ซิลิโคนนะฮะ เป็นรอยซิลิโคนเดิมไม่มีการซ่อมแล้วก็ฝากระโปรงเดิมโรงงานเนี่ยเขาจะมี สติกเกอร์ตัวนี้ติดเอาไว้นะครับเป็นแบบบอกเกี่ยวกับ ระยะการถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ ดูพวกจุดสังเกตรูกลมๆอะไรพวกนี้ เนี่ยถ้าเกิดรถมันเคยชนมาถึงฝากระโปรงบุบฝากระโปรงยุบเนี่ยรูกลมๆพวกนี้มันจะไม่กลมแล้วอันนี้คือกลมดิกเอานิ้วไปกวาดนี่ไม่มีบาดนิ้วนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับน็อตแก้ม ให้ดูชัดๆน็อตแก้มเดิมๆ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขนะครับ ให้ดูชัดเจน นะครับ เดิมๆเลยแล้วก็ ให้ดูด้านในเนี่ยพวกนี้ นะฮะ พวกนี้คือของเดิมหมดพวกรูกลมๆอะไรพวกนี้ มันสามารถบ่งบอกได้ว่ารถเคยชนมาไหมนะครับถ้าเคยชนหนักถึงขนาดแบบเข้าถึงข้างในอ่ะ ยังไงรูพวกนั้นมันก็จะไม่กลมนะครับ อันนี้แผ่นเพจนะฮะแผ่นเพจเดิมโรงงานจะมีแต้มจุดสีชมพูนะครับและเพจเขาเนี่ยจะเรียบกับคานเลยนะฮะ แล้วก็จุดสำคัญของ Isuzu อีกจุดหนึ่งนะฮะ มันจะอยู่ด้านใน ไม่แน่ใจว่าจะสังเกตเห็นไหมนะครับ เนี่ยตรงนี้มันจะมี LH ด้านซ้ายนะครับต้องสังเกตดีๆหน่อยจะมี LH ฝั่งนี้จะมี RH นะครับ นะฮะ อันนี้คือของเดิมโรงงานแล้วก็ จุดนี้อีกจุดหนึ่งน็อตคานบนนะฮะน็อตคานบนด้านหน้า สังเกตว่า มันจะต้องไม่ขันไม่ไขนะครับ คือถ้าขันถ้าไขมันก็สันนิษฐานได้หลายแบบเลยหนึ่งก็คืออาจจะไขเพื่อเปลี่ยนหม้อน้ำหรืออาจจะไขเพราะชนหนักและซ่อมแต่อันนี้ไม่มีขันไม่มีไขเพราะว่าหม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำเดิม Isuzu นะครับ คันนี้ผมบอกได้เลยว่า เดิมทั้งคัน นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมเดี๋ยวจะ ให้ไปดูด้านท้ายด้วยแล้วก็ดูช่วงล่างด้วยนะครับโอเคคราวนี้นะครับเดี๋ยว เรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยว่าเสียงเครื่องยนต์จะ เดินนิ่งเรียบเสียงเพราะไหมนะฮะเดี๋ยวเรามาชมกัน โอเคครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย โอ้โห บิด ทีเดียวสตาร์ทติดเครื่องฟิตดีมากนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ทำงาน เรียบๆเดินนิ่งๆไม่มีแกว่งไม่มีเสียงเคกนะฮะ ให้ฟังชัดๆเลย ไม่มีเสียงเคกของเครื่องยนต์เลยนะครับ ดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมาดูหน่อย นะฮะ ให้ดูชัดๆคือผมเคยพูดไปแล้วนะครับเกี่ยวกับ ไอของ Isuzu นะฮะ คือ Isuzu เนี่ยทุกคันนะครับ100 คันเป็นทุกคันนะฮะ คือเครื่อง 2,500 กับเครื่อง 3,000 เนี่ยเขาจะมีไอฉุยๆนิดๆนะฮะนิดๆพุ่งออกจากก้านวัดน้ำมันเครื่อง เนี่ย ผมให้ดูชัดๆแล้วสามารถดูได้ทุกคันนะครับไปดึงดูของคันไหนลองคันไหนเขาใช้เครื่อง 2,500 เครื่อง 3,000 Isuzu เนี่ยลองไปขอเขาดึงดูได้ ทุกคันมีไอแบบนี้แต่ว่ามันจะเป็นไอแบบเล็กๆน้อยๆมากๆนะครับคือแทบจะมองไม่เห็น นะฮะอันนี้เป็นปกติเลยนะครับของเครื่องยนต์ Isuzu แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไอแบบพุ่งพรวดขึ้นมาเนี่ย อันนี้ไม่ปกติแล้วนะครับ อันนี้คือบอกได้เลยว่าเดิมๆออกมาป้ายแดงก็เป็นแล้วนะครับนอกจากว่าถ้าเป็นเครื่อง 1.9 อันนั้นเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับการออกแบบเครื่องยนต์ก็จะแตกต่างกัน นะแต่เครื่อง 2,500 แบบตัวนี้ ทุกคันจริงๆนะครับแต่ว่ามันจะนิดเดียวนะครับมีนิดเดียวจริงๆนะฮะ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวเรามา ดูควันกันบ้างดีกว่านะครับควันที่ท่อไอเสีย อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญ นะฮะ คือ มันจะต้องไม่มีควันขาวควันดำนะฮะควันดำเนี่ยอาจจะมีบางคันคือบางคันเขา remap หรืออะไรเงี้ย มันจะมีควันดำบ้างเป็นเรื่องปกติ การ remap ก็ ไม่ได้แต่งเครื่องยนต์นะเพียงแต่ว่าไปจูนกล่องให้มันวิ่งดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่คันนี้ไม่มีทำนะครับผมแค่อธิบายให้ฟังเฉยๆแต่ควันขาวเนี่ยควันขาวนี่คือตัวอันตรายเลยห้ามมีเด็ดขาดทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเร่งเครื่องดูหน่อย ว่าคันนี้จะมีควันไหมอ่ะ เมื่อกี้เปิดคลิปขนส่งให้ดูแล้วไม่มีเดี๋ยวรอบนี้เรามาดูของจริง เห็นไหมฮะ มีควันไหมครับ มีแต่ใบหญ้าปลิวให้ดูที่รอบเครื่อง เกือบ 4,000 รอบ เมื่อกี้ผมเร่งไปเกือบ 4,000 รอบ ไม่มีควันเลยนะครับ แล้วมาดูที่ก้านวัด เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ คือตัวก้านวัดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเครื่องหลวม หลวมมาก หลวมแบบ หลวมเลยมันจะ มีน้ำมันเครื่องพุ่งออกมานะครับ แต่นี้ไม่มีนะฮะ ไม่มีเลย แล้วการทำงานของเครื่องยนต์ก็ นิ่งๆเงียบๆเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้บอกได้เลยว่า เครื่องยนต์ ฟิตดีมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านหลังแล้วก็ช่วงล่างกันต่อ โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างด้านท้ายนะครับ แล้วก็มาดูช่วงล่างกัน นะ เปิดดูที่ ฝากระบะก่อน เปิดมานะครับ ตรงนี้มันจะเป็นตะเข็บขอบกระบะนะฮะ มันจะมีรอยอาร์คแบบนี้นะครับ แล้วก็รอยเชื่อมเดิมโรงงานมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ่ายให้ดูสองฝั่ง เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ่ายให้มองเข้าไปลึกๆตรงที่น็อต กระบะ สังเกตว่า ไม่มีรอยขันเลยนะฮะ เดิมๆ สวยๆ ดูที่หัวเก๋ง นี่ เดิมๆ ไม่มีบุบ นะครับ ให้ดูชัดเจน สวยๆเลย คันนี้ เดิมดีมากนะครับ รถปี 13 รถอายุ 13 ปีนะครับ ดูช่วงล่างกันบ้าง คันนี้ไม่ได้พ่นกันสนิมมาด้วยนะ เป็นเดิมๆเลยนะครับ ตรงนี้มัน ไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูตรงกลางดีกว่า ตรงกลางจะชัดเจน นี่ คือสนิมแบบสนิมสะเก็ดสะเก็ดอย่างเงี้ย มันมีแน่นอนนะฮะ รถจังหวัดไหนก็แล้วแต่ มีแน่ๆ ถ้าเป็นสนิมแบบสะเก็ดสะเก็ด แต่ สำคัญคือมันจะต้องไม่กัดเชสซี ไม่กัดโครงสร้างของตัวรถนะครับ แล้วก็ส่องให้ดูที่ใต้เกียร์ คือไม่มีน้ำมันหยดเยิ้มเลยนะ มันจะมีแต่คราบน้ำมันที่แบบว่า เป็นคราบที่แบบเหมือนเวลาเราถ่ายน้ำมันเกียร์อะไรเงี้ย แล้วมันเปิดอย่างเงี้ย นึกออกไหมฮะ แต่มันจะไม่มีหยดเยิ้มนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้ไป ฉีดอัดช่วงล่างนะฮะ คือถ่ายเห็นแบบสภาพแบบ เดิมๆแท้ๆไม่หมกเม็ดนะครับ ไม่มีการหมกเม็ดกันแต่อย่างใดถ่ายให้เห็นกันแบบชัดเจนนะฮะ ให้ดูทุกจุดทุกซอกทุกมุมนะครับ ก็ สำหรับคันนี้นะครับเจ้า AllNew D-Max 4 ประตู ปี 2013 นะครับ เครื่อง 2005 เกียร์ธรรมดาคันนี้ ราคาไม่ข้าม 3 นะครับ ราคาอยู่ 299,000 บาทเท่านั้นนะฮะ เป็นรถคุณผู้หญิงป้ายแดงมือเดียวนะครับ ท่านใดสนใจกำลังหารถไว้ใช้งานนะครับขนคนได้ขนของได้ คันนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นตัวเลือกที่ดี มากๆนะฮะ รถพร้อมใช้ของเหลวเปลี่ยนถ่ายดูแลให้ทั้งหมดนะครับ ระบบไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ โอเค ยังไงท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เบอร์โทรผม 0826303558 มาดูรถได้ที่ ลำลูกกาคลอง2ปทุมธานี นะครับ ท่านใดจะเข้ามาทดลองขับมาดูรถตัวจริง ติดต่อเข้ามาได้เลย นะฮะยังไง ผมฝากไว้ด้วยกับ เจ้า AllNew D-Max คันนี้นะครับ โอเค ไว้เดี๋ยว ได้พบกันนะครับ ท่านใดมา ชมมาขับยินดีต้อนรับเสมอนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่สละเวลารับชม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ